สมณโคดม การทำบุญอุทิศส่วนกุศล ส่วนบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปเนี่ยจะได้รับหรือไม่ พระพุทธเจ้าบอกว่า มันมีอยู่สองประการ คือแล้วแต่ฐานะและอฐานะ คำว่าฐานะคือถ้ามันพอได้มันก็ได้ ถ้ามันไม่พอได้ทำยังไงก็ไม่ได้ พราหมณ์นี้แกก็ถามต่อไปว่ายังไงชื่อว่าฐานะ ยังไงชื่อว่าอฐานะ พระพุทธเจ้าของเราท่านก็บอกว่าดูก่อนพราหมณ์ คำว่าฐานะที่ควรได้นั้น บางคนเกิดมาในโลกนี้ ได้ทำบาปด้วยกายวาจาใจฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามหลอกลวง โลกหลอกลวงคน ได้กระทำบาปต่างๆเมื่อเขาตายไป เขาไปเกิดอยู่ในนรกบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เป็น อสุรกายบ้างเป็นเปรตบ้างเป็น ไปต่างๆตามกรรมของเขา ส่วนบางคนเกิดมาในโลกนี้ได้กระทำกรรมดีด้วยกายวาจาใจ ทำบุญสุนทรทานเลี้ยงดูบิดามารดาโดยชอบเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์ เมื่อเขาตายไปเขาได้เกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบนสวรรค์บ้าง ถ้าสัตว์เหล่านั้นตายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ใช่ฐานะที่จะได้รับ ย่อมกินอาหารของสัตว์เดรัจฉาน ถ้าสัตว์เหล่านั้นตายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยกรรมชั่วเขาจะกินอาหารของสัตว์เดรัจฉาน สิ่งที่อุทิศไปให้นี้ไม่ได้รับแต่ไม่เสียเปล่านะมีผู้ที่จะได้รับอยู่ ถ้าเขาเป็นตกลงไปในนรกเขาก็ไม่ใช่ฐานะที่จะได้รับ เขาจะได้รับกรรมในนรกอาหารของสัตว์ในนรกคืออาหารกรรมนั่นแหละ สัญชีวนรกตายไม่เป็นตายแล้วก็ฟื้นฟื้นมันก็ตายอย่างนั้น ถ้าเขาเกิดเป็นมนุษย์ เขาก็จะกินอาหารของมนุษย์ เพราะบุญของเขาทำไว้เพียงพอถ้าเขาเกิดเป็นเทวดา เขาก็จะได้บริโภคอาหารอันเป็นทิพย์ของเทวดาด้วยบุญที่เขาได้กระทำมีอยู่พราหมณ์ ฐานะที่จะถึงนั้นคือว่า ถ้าผู้นั้นได้ไปเกิดในปิติวิสัยภูมิแห่งเปรต พวกปรัตถุปชีวี เปรตที่อาศัยบุญกุศลที่คนอื่นทำให้เขาจะได้รับ นอกจากได้รับนั้นถ้าหากว่า มันประกอบไปด้วยคุณอันเป็นอดิเรกผู้ให้ทาน นั้นมีกำลังพอคือกำลังแห่งศรัทธา กำลังแห่งปัญญา กำลังแห่งความบริสุทธิ์ ทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ไม่ได้เข่นฆ่าเบียดเบียน ไม่มีบาปเจือปน แล้วผู้รับทานของเขาเป็นผู้มีศีลาจารวัตรมีคุณธรรมอันบริสุทธิ์อันงดงาม นอกจากได้รับบางทีเลยไปกว่านั้น ถ้าหากเขาเป็นเปรตอยู่ก็จะได้พ้นจากปิติวิสัย ได้เสวยทิพสมบัติเป็นเทวดาก็